สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แยกหน่อนะครับ แยกหน่อแบบที่ให้ให้รากยังคาต้นอยู่ นะครับ เพราะว่า เ เพื่อจะให้ไอตัว ตัวต้นลูกเนี่ยนะ ได้ได้มีการปรับสภาพนะครับ ก็คือให้รากมันเนี่ยยังคาไว้อยู่ที่ที่เดิม นะครับ พยายามให้คาที่เดิมเพื่อให้มันปรับตัว แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อย หรืออาทิตย์ต่อไปเนี่ยค่อยเอามันลงไปปลูกนะครับ มันจะได้ไม่ไม่มีอาการชะงัก เพราะว่า มันมีหน่อด้วยหน่อของหน่อทีหนึ่งนะครับ งั้นตอนนี้เนี่ยสามต้นนี้ก็คือต้นที่ผม ผมเนี่ยได้ทำการแยก แยกออกจากต้นแม่มาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะจะทำการ หั่นมันออกมาอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะหาว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ พยายามดึงดู ดึงดู เพราะส่วนใหญ่พวกนี้มันก็ มันแกนมันเนี่ยที่เกี่ยวกับแม่มันเนี่ยมีอยู่แค่นิดเดียวนะครับ มีอยู่แค่นิดเดียว อันนี้ถ้าเราพยายามดึงดูเนี่ยเราจะเห็น เดี๋ยวเรา คือคือปกติมันไม่ค่อยเห็นหรอก แต่ว่า เราเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อใช้ ค่อยๆแซะได้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ล้วงเข้าไปข้างในนะครับ มันจะเห็นว่ามันจะมี มันจะมีแกนที่ ที่เป็นเหมือนกับเป็นเป็นก้านนะครับ อยู่อยู่เล็กๆบางๆนะติดติดกับแม่ ติดกับต้นแม่นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเราเจอเนี่ย เราก็จะเอามีดเนี่ย เอ่อหั่นออกไปหั่นออกมานะครับ ตอนนี้ฝั่งนี้เข้าง่ายกว่านะครับ นะ นะมันก็จะมีหน่ออยู่ข้างล่างเนี่ยเราเห็นหน่อ เพราะว่าบางทีถ้าเราหั่นเลยเนี่ยหน่อมันอาจจะชะงักไงนะครับก็ใช้กับว่าวิธีนี้พยายามทำให้มัน ให้มันเอ่อกระทบกระเทือน นะครับ เข้าใจว่า ให้มันพยายามกระทบกระเทือนน้อยน้อยกว่าที่สุดนะครับ นะระหว่างนี้ก็เจอเจอไข่นะทีนี้เม็ดเบลเร่งเลยนี่ไข่ เดี๋ยวไปเพาะ นี่ นี่ก็ไข่ นี่งอกนิดหน่อยละเดี๋ยวเพาะ ต้นนี้ก็เป็นเอ่อต้นช้างนะครับ ช้าง ช้างไทย นะครับลายสเตีย ต้นแม่ต้น ต้นนี้ก็คือเป็นเจนเจนสองเจนสอง นะต้นแม่ก็ เผือกละเริ่มเผือกละเหลือแต่ต้นนี้ก็จะเริ่ม รุ่นรุ่นต่อมานะครับ เนี่ยผมเจอแกนมันละเดี๋ยวผมก็จะเอา เอามีดตัดจากด้านล่างขึ้นมานะครับเอามีดมีดคว้านจากข้างล่าง เออเจอละ อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจ จะแกนมาแล้วนะครับเราก็จะจากด้านล่างขึ้นมาข้างบน ระวังนิ้วด้วยนะครับ มีเสียงแก๊ก ทีนี้จะเห็นว่ามันขาดจากแม่แล้วนะครับ ก็ดึงนิดหน่อยก็พอแล้วก็ผมก็จะใช้ตัวกันเชื้อรา นะฉีดฉีดกันไว้ นะครับไม่ให้ไม่ให้มัน มีการ ลามของเชื้อรา ตอนนี้มันก็หลุดละแต่ว่าตัวรากก็ยังอยู่นะ ค่อนข้างอยู่นะครับแต่แล้วเดี๋ยวก็จะเอา นะครับตอนนี้ทรงมันก็จะอยู่ ลักษณะ โค้งๆอยู่เดี๋ยวก็จะเอาเชือกเนี่ยมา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 ล้างไว้แล้วก็ค่อยปรับแต่งใหม่ทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเชือกมา ก็จะเอาเชือกมา มาเพื่อให้มัน เอ่อตั้งนะครับเพื่อให้มัน ให้ทรงต้นมันน่ะนะครับอยู่อยู่ในแนว แนวเดิมที่เคยที่เคยยังเป็นต้นที่ติดกับ ตัว ตัวต้นแม่แต่เดิม นะครับดึงเข้ามาก่อน อย่างนี้ นะครับแล้วก็เหมือนเดิม ก็จะเอาพวก วัสดุปลูกเข้าไปใส่เหมือนเดิม นะแล้วก็ฉีดตัวน้ำยากันเชื้อราไอตัว สารยูกินะครับผมก็จะฉีดไว้ เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยว ก็มาดูกันต่อนะครับ ทีนี้มันก็ไม่ใช่แค่ต้นนี้หรอกผมก็ทำมาแล้วนะต้นนี้ผมก็ทำแล้วนะครับสังเกตว่า ก็เอา เอาเชือกเนี่ยมาผูกไว้ นะให้ให้มันอยู่ในแนวให้มันอยู่ในแนวนะครับ ทีนี้มันมีต้นที่เคยทำไว้แล้วนะที่เคยเคยต้นที่เคยทำไว้แล้วนานแล้วด้วย นานมากจนลืม นะ นานมากจนลืม นะเดี๋ยวพาไปดู ต้นที่เคยแยกแบบนี้มาแล้วนะกระถางไหนอ่ะน่าจะเป็นกระถางนี้ อันนี้เคยใช้วิธีนี้ดึงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้เห็นว่า ต้นนี้มันแยกออกจากต้นแม่ไปแล้วนะครับ งั้นผมสามารถดึงมาได้เลยนะ เนี่ยดึงมา โดยที่ไม่ต้องไป ไปตัดอะไรมาแล้วนะครับดึงมาได้เลย ดึงไปปลูกได้เลย นะเนี่ยดึงไปปลูกได้เลย ก็จะเห็นว่าเนี่ย เง่าอะไรเนี่ยมันก็แผลมันก็ปิดสนิทหมดแล้วนะนี่นานละนี่นี่ไม่ได้เพิ่งตัดนะตัดนานละแล้วคาไว้ เราก็จะมีต้นนะครับ ต้นเนี่ยเห็นไหม นะครับ เราก็จะได้ต้นเนี่ยเนี่ยลายเนี่ยช้างเหลืองเนี่ยนะครับ สภาพแบบนี้นะครับก็เอาไปใช้ลุยต่อได้เลย นะโดยที่ เอ่อ ก็ไม่มีแผลเนี่ยแผลใหญ่ไม่มีแต่เมื่อกี้นี้ก็ดึงให้ดูเฉยๆนะครับไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีแผลใหญ่เพราะแผลนี้มันสมานไปแล้วแห้งไปแล้วก็มีแต่พอรากตรงนี้ปลูกได้เลยนะครับไปปลูกได้เลย ครับต้นนี้ ต้นใหญ่แล้วนะครับเหมือนกันนะครับไอ้พวก พวกที่เห็นตรงนี้ก็เหมือนกันพวกเนี้ยเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยแยกไว้แล้วนะนี่ผมแยกไว้แล้วเนี่ยแสดงว่าดึงก็จะหลุดได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ ก็มาแบ่งปันวิธีนี้ดูนะครับให้เห็นกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ผลเป็นยังไงสำหรับต้นช้างขาว นะครับเดี๋ยวคงเอามาลงให้ดูทีแต่ว่าอันนี้คือ อันนี้คือโชว์ผลลัพธ์ที่เคยทำไว้นานแล้วนะครับให้เห็น ก็ ถ้าให้ดีก็คงจะขุดมาทั้งคือยกมาทั้งเอาดินมาเยอะหน่อยนะครับแต่นี่ดึงให้เห็นเฉยๆให้ดูแผลมันเฉยๆว่า ว่านี่คือแผลนานแล้วนะครับที่ตัดแยกไว้ ที่เคยตัดแล้วแยกเอาไว้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็อีกเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ที่ใช้นะกรณีที่เรา เราจะแยกมันไว้แล้วก็เดี๋ยวมีเวลาว่างเราค่อยดึงไว้ยกไปปลูกได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YukiTopku ด้วยครับขอบคุณครับ